บทเรียนวิชาภาษาไทย วันเสาร์ที่ สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเรากลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้เราจะไปเรียนกันในเรื่องของการตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่อ่านจากนิทานสั้นๆกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้กันก่อนนะคะ ว่าเราจะได้อะไรกันบ้าง ข้อที่หนึ่ง สามารถบอกหลักการของการตอบคำถามได้ สอง สามารถตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่อ่านได้ สาม มีความรับผิดชอบ ความมุ่งมั่นในการทำงานค่ะ เด็กๆ มาอ่านนิทานไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ นิทานอีสป เรื่องไก่กับดวงอาทิตย์ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีไก่ตัวหนึ่งขันเก่งมาก ทุกเช้าตรู่มันจะตื่นขึ้นมาขัน เสียงดังกังวาน และมันก็คิดว่าที่ดวงอาทิตย์ลอยขึ้นมาจากขอบฟ้าได้นั้น เป็นเพราะได้ยินเสียงของมันนั่นเอง คืนหนึ่งเจ้าไก่รู้สึกเจ็บคอ มันจึงบ่นกับดวงดาวว่า หากเรายังเจ็บคออยู่เช่นนี้ แล้วพรุ่งนี้เช้า ใครจะขันเรียกดวงอาทิตย์ให้ขึ้นมาจากขอบฟ้าล่ะ ดวงดาวจึงตอบไปว่า เจ้าไก่เอ๋ย ไม่ต้องกังวลไปหรอก เพราะตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษเจ้า พวกไก่อย่างเจ้าก็ถูกมนุษย์ฆ่าตายไปเป็นจำนวนมาก เพื่อนำไปทำอาหาร แต่ข้าก็ยังเห็นว่า ดวงอาทิตย์ขึ้นมาส่องแสงในตอนเช้าได้เองจนถึงทุกวันนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าสำคัญตนผิดในเรื่องที่ไม่ใช่ธุระของตนนะคะ สำหรับงานในวันนี้นะคะ เด็กๆทำงานลงในสมุดวิชาภาษาไทยค่ะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อย วันเสาร์ที่ สิบแปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาระงานในวันนี้ให้เด็กๆตอบคำถามจากการอ่านนิทานเรื่องไก่กับพระอาทิตย์ เด็กๆทุกคนได้อ่านนิทานกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆทุกคนอ่านนิทานเสร็จแล้ว เด็กๆต้องสามารถที่จะตอบคำถามได้ คุณครูมีคำถามให้ทั้งหมดสี่ข้อ ข้อที่หนึ่งถามว่า นิทานอีสปเรื่องนี้มีชื่อว่าอะไร ข้อที่สอง ตัวละครที่สำคัญของเรื่อง สาม ในทุกๆเช้า ไก่ทำอะไร และข้อที่สี่ ข้อคิดที่ได้ที่เราได้จากเรื่องนะคะ ข้อคิดที่เราได้จากเรื่อง อ่ะ ถ้าเด็กๆทุกคนยังไม่เข้าใจในเรื่องของไก่กับพระอาทิตย์นะคะ เด็กๆกลับไปอ่านนิทานอีสปอีกครั้งหนึ่งได้เลยค่ะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ในเรื่องของการตอบคำถามจากการอ่านเรื่องสั้นๆนะคะ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ แล้วพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ